มาแล้วยังไงโอ้ยโหลดแบบนี้ตัวไม่มีแน่นอนไปเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่สน def ด้วยเป็นไงโดนมาห้ามฮิวอีกหนึ่งครั้งนะครับได้รับ damage เพิ่มเติม 20% เกราะแตกก็จังหวะนี้ยังไง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel naklasนะครับและวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับเกม Summoner War Sky Arena ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงกิจกรรมครบรอบ 7 ปีนะครับมาอัปเดตเลยนะครับว่ามีการ awake ขั้นที่ 2 แล้วนะครับผมโอ้โหจาก High Element นะครับผมยัดโชชื่ออย่างเท่นะครับหรือว่าท่าชั้นสูงกันเองนะครับแล้วกิจกรรมครบรอบ 7 ปีนะครับผมบอกเลยว่าแจกหนักแจกจริงบึ้มบั้มกันไปเลยนะครับผมแล้วก็แพ็ค limited อีกหลายๆอย่างนะครับแล้วใครที่เล่น Lost Centuria อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมบอกเลยว่ากิจกรรม Summoner War Sky Arena X กับ Lost Centuria ก็มีด้วยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมโอ้โหใครที่ไม่ได้เข้าเกมนะครับหรือว่าเข้าเกมอยู่ตอนนี้อย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับผมโอเคนะครับผมเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมเป็นกิจกรรมแลกเหรียญที่ระลึกฉลองนะครับการให้บริการครบรอบ7ปีแสดงว่าแบบ7ปีนี้มันนานมากๆเลยนะแสดงว่าแบบมั่นคงแล้วก็มั่นใจสุดๆเลยนะครับแบบโหฐานแฟนคลับแน่นมากๆแน่นอนเพราะในกลุ่มนี่โหถามกันทุกวันนะครับผมมาลุยกันเลยครับผมเขาบอกว่าของขวัญพิเศษสำหรับ Summoner War นะครับรับ100เหรียญได้ทันทีเลยครับผมเรียบร้อยนะครับผมแค่กดรับผมก็ได้มาแล้ว100เหรียญและสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคุณสามารถที่จะใช้พลังงานครบ10ได้1เหรียญนะครับผมและเมื่อใช้พลังงานหลุมมิตินะครับ1หน่วยก็จะได้3เหรียญนะครับผมลง arena ได้2เหรียญนะครับแล้วก็ใช้คริสตัลแดง50เม็ดได้อีก2เหรียญพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเล่นอยู่แล้วนะครับผมหรือเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยไม่ว่าคุณจะขยับอะไรนะครับคุณก็จะได้รับเหรียญ Active ตัวนี้นะครับเหรียญครบรอบ7ปีนะครับซึ่งเราจะมีร้านค้าให้แลกครับข้างล่างนะครับและเหรียญสะสมนะครับหรือเหรียญของเราเนี่ยสามารถนำมาแลกต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ scroll ทองนะครับผม scroll ขั้นสูงหรือแม้แต่กระทั่งนะครับคัมภีร์7ปีนะครับ20ม้วนน่ะคิดดูดิโอ้โหแบบแจกหนักแจกจริงมากๆเลยนะครับผมต่อวันนี่ครับผมและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสะสมได้ครบ 1,000 นะครับต้องย้ำว่าสะสมนะครับครบ 1,000 นะครับเราสามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นร้านแลกเหรียญครบรอบ7ปีนะครับซึ่งจะได้เลยนั้นก็คือม้วน5ดาวนะครับซึ่งเป็น5ดาวแท้เลยนะครับผม5ดาวแบบของแท้เลยเข้าใจปะไม่ใช่แบบ5ดาวแบบไอ้นั่นมานะครับเอาเวกมาหรืออะไรมานะครับอันนี้เป็น5ดาวแบบเป็นตัวเลยนะครับผมโอ้โหก็แบบจัดเต็มจัดหนักกันจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เอาละครับผมและอีเวนท์ที่2นี่ครับถ้าอยากจะให้เพื่อนๆดูนี่เลยนะครับผมโอ้โห เกมลูกรัก2เกมมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้สบายเลยนะครับง่ายๆเลยเขาจะให้คุณนะครับ login ID ตรงนี้นะครับข้างบนซึ่งง่ายๆเลยนะครับเขาจะให้ผม login ID ตรงนี้นะครับว่าเป็นชื่อตัวละครแล้วก็นะครับเลขของ ID ตัวละครนะครับซึ่งเราสามารถกรอกไปได้เลยพอกรอกเสร็จปั๊บเราสามารถกดรับข้างหลังได้เลยชื่อแวบมาแล้วครับผมคุณได้รับม้วนคัมภีร์ในตำนานนะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเลยเมื่อคุณเล่น rank ในลอสซิจูเลียนะครับถึงระดับหนึ่งนะครับเราจะได้ของรางวัลต่างๆนานามากมายนะครับม้วนซัมบีที่ up skill นะครับม้วนธาตุหรือว่าเป็นม้วนโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดมาเลยดีกว่าโอเครับทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลั่นกันสักนิดนึงดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม มาอันนี้ม้วนฟรีทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โห โอเคครับผมอันนี้แลกมาจากของฟรีทั้งนั้นเลยนะบอกเลยว่าโอ้โหมากันอย่างยกใหญ่ไฟกระพริบเปิดดีเผลอไปเลยละกันไม่มีสายฟ้าขออนุญาตข้าม ฮาปี้ไฟครับผมโอ้โหต่อไป อีกหนึ่งทีไปครับพี่น้องยังเงียบอยู่ครับ โอ้โห Inferno นี่ครับผม จะมาหรือเปล่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สุ่มซะหน่อยไหนๆก็แจกแล้วนะครับผมต่อไปอีกหนึ่งทีคัมภีร์เวทมนต์ยาวไป Inferno ไฟและ ยังไงสายฟ้ายังไม่มาไม่มาไม่เป็นไรต่อได้เลยโอ้มาแล้วยังไงโอ้ยโหลดแบบนี้ตัวไม่มีแน่นอน4หรือ5โอ้โห4ดาวแส้ไฟครับผม โอ้โหเป็นแส้ไฟนะครับ เป็นแส้ไฟ4ดาวนะครับออกมาเรียบร้อยโอ้โหคนมันของจริงว่ะ คนมันของจริงต่อไปเลยแล้วกัน เงียบครับ ต่อไปเลยแล้วกันเงียบครับ เดี๋ยวเราเปิดตัวท็อปบ้างนะครับคัมภีร์7ปีนะครับผม เอาละครับผมต้องบอกเลยว่าคัมภีร์ครบรอบ7ปีนะครับเขาจะให้เราเลือก5ดาว4ดาว3ดาวที่เราต้องการนะครับของ3ธาตุหลักนะครับแล้วก็สุ่มนะครับผมบอกเลยว่าเรามี7อันนะครับผมไปเลยละกันทีเผลอนั่นไงล่ะไม่มีแสงกระพริบวิบวับไม่ว่ากันต่อไปยังเงียบอยู่ อีกที ยังเงียบอยู่พักไว้ก่อนแล้วก็ตำนาน4-5 ดาวมันวิบวับอยู่แล้วแต่จะเป็น5หรือเปล่า ยังไงโอ้โห4ดาวครับผมแจ็คโอเรนเทลลมนะครับผมเย็ดเปียกเอาเรื่องว่า คนมันมาดวงมันมาทำไมไม่ออก5ดาวไปเลยวะวัยรุ่นแสงมืด3-5 ดาวเงียบไม่มีอะไรมิโนทรัส ต่อเนื่องเงียบ ยาวไปอีกหนึ่งที ยังเงียบอยู่แรงหนึ่งที เฮ้ยโหลดทำไมตัวยังไม่มี อีกหนึ่งครั้ง ไปอีกหนึ่งครั้งแบบไม่รีรอ10อันท้ายครับผมไปต่อ ดวงตานี่จดจ้องอยู่ในนี้เลยนะครับไม่ได้มองกล้องเลยอีกหนึ่งทีสายฟ้ามันไม่ช็อตเป็นยังไงมันไม่ช็อตยังไงยังไงมันไม่ช็อตทำไมมันไม่ช็อตทำไมมันไม่ช็อตเราโอ้ยังไงกันเนี่ยทำไมมันไม่ช็อตเอ้ยวัยรุ่นถามจริงอีกทียังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ไปเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไง โอ้โห นักสู้นีโอสโตนนะครับลมโอ้โหต้องบอกเลยว่าลมมันมาเยอะจัดๆเลยอะมาเยอะจัดจ้านเลยครับผมไปอีกหนึ่งแล้วสุดท้ายโอเครู้เรื่องเงียบปีฮาปี้ไฟ มาต่อกันดีกว่าโอ้ยมาแล้วเว้ยห้าไปเนี่ย เปิดล่อโอเค รู้เรื่อง แวมไพร์น้ำครับผมโอ้โห ผมนึกว่าจะห้าซะอีก ครบรอบ7ปีมาแล้วนะครบรอบ7ปีมา1ตัวนะและสุดท้ายนะครับครบรอบ7ปีจัดไปอีกตั้ง1ทีโอเครู้เรื่องว่ากันกำวาลีไปอีก1 confirm น้ำแน่นอน อัคคีไปอีก1วายุไปอีก1วายุเพชรสุพัฒน์แท้ ชัดเลยเอาละครับผมก็เปิดกันไปหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าเราได้4ดาวกันมาทั้งหมด2ตัวละครนะครับตัวแรกเป็นนี่ครับผม แส้ไฟนะครับตัวที่2นะครับผมเป็นแจ็คโอเรนเทนนะครับลมเฮ้ยมี3ตัวนี่อีกตัวหนึ่งเป็นใช่ไหมเหมือนจะมี3ตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นนักสู้อีกตัวนะนักสู้ลมนะ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการเอาเวกนะครับเจ้าท่าตัวนี้นี่ครับผมมานะครับจะได้ skill ใหม่มา1 skill นะครับแล้วก็เพิ่มค่าความสามารถพื้นฐานอย่างสูงคือ stat นั่นเองนะครับผมกัดจดไปเลยครับฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช่ ไปเลยเอาลายหนูเอาเวขั้น2อันนี้เอาเวขั้น1นะ นี่มาแล้วกลายเป็นดาวม่วงนะครับแล้วก็จะกลายเป็นดาวแดงนะครับผม ปลุกพลังขั้นต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปเลเวลก่อนนะครับผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยมาปลุกนะครับเดี๋ยวต้องไป boost expert ก่อนแล้วค่อยมาปลุกโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้มี dungeon ใหม่เข้ามาแล้วด้วยนะครับผมโอเคนะครับกดมาที่หลุมมิตินะครับผมตอบว่าใช่นะครับผมมาเอรูเนีย นะครับมาที่ซากปรักหักพังครับผมกดลุยเขาบอกไว้ข้างล่างครับว่า monster ที่เข้าร่วมเนี่ยจะต้องเป็นธาตุเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องมีธาตุชั้นสูงปลุกพลังอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราใช้นี่เลยลาปีสไปบอลน้ำป่าเถื่อนตามด้วยนี่เลยครับธาตุชั้นสูง let's go man ไป นี่เป็นไง ลาปิสดูดมาจังหวะนี้ยังไงเป้งหนึ่งทีแตกสี่ ชั้นที่สองตามด้วยลาปิสฟันป่าเถื่อนกระโดดเข้าไปเป้เข้าให้ครับผมลดเกณฑ์ลด critical ลดพลังโจมตี ป่าขวาอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วบอลน้ำทำการถอยเต่าออกมาจังหวะนี้4ตัวบอลต่องแต่งต่องแต่งต่องแต่ง critical กันไปเลยทีเดียวนี่ครับผมลาปิสขออนุญาตอีกทีหนึ่งแล้วกันโบ๊ะเข้าไป damage มันแรงอะน้องชายมาแล้วถึงแก่นแท้ของพลังถึงจุดศูนย์กลางแล้วครับผม นี่โผล่มาแล้วโอ้โหทำเป็นเท่นั่งบนบัลลังก์เดี๋ยวเจอพี่ขออนุญาตหนึ่งทีสองทีต้านทานติดฟอสครับตัวขวา ดูดพร้อมกัน3ครั้งเป็นยังไงโทเทมซ้ายแตกแล้วดู debuff บนหัวครับจังหวะนี้ไม่สน def ด้วยเป็นไงโดนมาห้ามฮิวอีกหนึ่งครั้งนะครับได้รับ damage เพิ่มเติมอีก 20% เกราะแตกแล้วจังหวะนี้ยังไงติด damage ต่อเนื่องอีก4 point ครับดูดมาลดเก็บพลังโจมตีไม่ได้ทำอะไรเลยครับได้แต่นั่งแอคแตกไปดีครับไอเวน แล้วมันหล่อจริงๆนะพี่บ่าวคนนี้ ฟาร์มเพลินๆเนี่ยสำหรับ dungeon ใหม่นะครับผม นี่หินแร่นะครับเอรูเนียนะครับผมโอเค เลเวลต่อไปเปิดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับดันใหม่ที่อัปเกรดเข้ามานะครับในตอนนี้ เอาละครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตร้านค้ากันนิดนึงนะครับตอนนี้นี่เลยนะครับแพ็คแปลงร่างนะครับตอนนี้โอ้โหแถมทั้งเพชรแดงเพชรฟ้าใน stamina แล้วก็นี่เลยครับเป็น skin เป็นแส้นะครับบีสไลเดอร์นะครับผู้กันคีตะแล้วก็พายนะครับผมโอ้โหนี่มาดูกันเลยดีกว่าโอ้สีสวยมากครับ สีผมเปลี่ยนนะ สีผมเปลี่ยนนะถ้าลมสีผมเปลี่ยนนะครับต่อมานะครับผมเป็นพายนะครับโอ้โห ก็ถือว่าสวยอยู่นะสวยอยู่นะ นี่คีตะนะครับเทพี อันนี้โอ้โหแม่งอย่างเท่เย็ดเปียกกระเหลี่ยตั้มดูครับมันมี skill แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกด้วยนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับนี่ดูผู้การแอคว้าว เช็ดดื้อนะครับผมบิสไลเดอร์ ขอดูเป็นสีนี่แล้วกันนะครับผม โหเทพยักษ์นี่ครับแสงโอ้อย่างเท่เลยอย่างเท่เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งแพ็กเกจนะครับผมเป็นแพ็กเกจ rune นะครับผมอีกหนึ่งอัน เป็นแพ็กเกจ rune นะครับผมจำกัดเวลานะครับผมบอกเลยว่าอันนี้นะครับการันตีนะครับผมเลือกได้เลยนะครับผมสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับการันตีแน่นอน6ดาวนะครับ rune ในตำนาน6ดาวแล้วก็เลือกได้เลยว่าอยากได้ rune ประเภทไหนนะครับโหถ้าถามผมนะอันนี้แม่งคุ้มค่ามากนะครับเรื่องความคุ้มค่านะอันนี้ยกเลยครับยกให้เป็นอันนี้เลย เอาละครับผมและตอนนี้เนี่ย Summoner War นะครับมีโปรโมชั่นกับ Shopee Pay นะครับซึ่งตอนนี้แพ็คไหนก็ได้ลดทั้งหมด 90% สูงสุด 100 บาทนะครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมกันเลยทีเดียว เย็ดเป็ดตัวอย่างนะครับผมซื้อแพ็ค 149 บาทจ่ายแค่ 49 บาทโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ description ข้างล่างเลยนะครับผม เอาละครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับแจกในครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่าต้องโดนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ลบไปแล้วนะครับหรือว่านะครับไม่ได้เข้าเกมนาน หรือว่าเล่นอยู่แล้วนะครับผมแนะนำเลยนะครับมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมไม่ต้องกดเพิ่มเติมอันใดเลื่อนลงไปและดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมโอ้โหง่ายนิดเดียวนะครับแล้วก็กิจกรรมครั้งนี้นะครับคุ้มมากจริงๆแจกหนักแจกจริงนะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยนะครับผมโอ้โหและใครที่เล่นลอสซินยูเรียอยู่แล้วนะครับผมมารับของฟรีๆแบบผมได้เลยเมื่อกี้ได้4ดาวมาฟรีๆ3ตัวนะครับผมโอ้โหมันหนักจริงๆนะครับผมโอเคแล้วอย่าลืมมาเจอกันใน Summoner War Sky Arena นะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายเจอกัน